ครับ มารวยครับ ช่วงเที่ยงๆครับ อันนี้ข้างสระน้ำครับ เอา เอาเอา เออ ครับ อันนี้สระน้ำเลยครับ ขายังเจ็บอยู่ครับ แดดครับแดดช่วงเที่ยงๆครับ ไปได้ยังไม่กินอีกเนาะบัดเนาะ เออ ส่งปิตาเสียบ <laughs> เดี๋ยวกระแดดเดี๋ยวกระบดครับ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนครับก็สิประมาณนี้ครับ มีแดดมีบดเนี่ยปนกันครับ แต่ช่วงแดดก็ไคแน่ครับ แต่ฝนตกนี่ออกยากครับ เพราะว่า มาด้วยบ่อยากออกครับครับ มาสุดขอบสาครับ โอ้ยเดี๋ยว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 ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาเลย มาเลย ลงน้ำเลยครับ เลยมาเลยมาเร็วลูก บ่ลงไปดอกบ่ลงไปปิงมันไหล ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เร็วเร็วเร็ว เลย อากาศมันร้อนครับ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็วเร็ว อยากอึเลยครับ <laughs> ลงไปกันลงน้ำเลยครับ มามามาขึ้นมา ครับขึ้นได้บ่ครับ <laughs> มาเลยลูก โอ้ ครับหลังจากลงน้ำแล้วครับ <laughs> บ่ลงไปลูกบ่ลงไปบ่ลงไปมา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  เอา <laughs> เออ ขาแห้งบ่ดีครับขาหลังเก็บยังบ่เศร้าอีกครับมาลูกมา ครับหาหมองอือครับ บ่ครับน้ำครับน้ำขึ้นแห้งนะครับเพราะว่าใกล้ที่ เสมอขอบสาแล้วครับ อันนั้นต้นผัก เกษตรน้ำนี่ครับ มารวยอึครับ นี่ครับ ปกติช่วงหน้าแล้งครับ น้ำสิลดลงไปครับขอบสาก็จะเห็นเลิกครับ อันนี้ หน้าฝนครับเกือบล้นสาแล้วครับ โอ้ยบ่ลงไปลูกบ่ลงไป ขึ้นมาขึ้นมา สิกลับอย่างเดียวครับ <laughs> เออ ครับ หาเออยังบ่ได้พอครับหนักต่อครับ เออครับ ขอบสาครับ บรรยากาศกับเย็นๆครับเพราะว่าลมถึกน้ำพัดขึ้นมาครับ ถึงสีแดดก็ยังเย็นอยู่ครับ ครับหลังจากไปแป๊บเดียวครับ ครับมองแดดครับ อันนี้ห่มครับใต้ห่มขามครับ ครับเออครับ <laughs> เออ เย็นดีครับใต้ห่มขามครับ
คุณพ่อเอกเรียกหน่อย
อุ๊อุ้ย
พ่อเอกเรียกมารวยลงน้ำอ่ะ พ่อเอกเรียกหน่อย
ครับหามองกินยาครับ ครับเออครับ จะเข้ากรงครับอากาศร้อนครับ ครับ สุดท้ายก็มาฮอดกรงครับ โอ้ยมองสิไปแล้วครับเพราะว่าอากาศร้อนครับแดดแห้งมื้อนี้ช่วงกลางเว้นครับ น้องมารวยครับ ออกช่วงเที่ยงๆครับ